คือเราจะมีผู้บริหารผู้หญิงเยอะ แล้วเราก็ว่าพนักเพื่อนๆพนักงานก็ผู้หญิงเยอะ ถ้าเราได้ดูแลลูกๆเขาด้วยเขาก็คงยิ่งสบายใจอุ่นใจ แล้วก็สะดวกการทำงานมากขึ้นค่ะ ก็ได้ไปติดต่อประสานแล้วก็ร่วมกับยูนิเซฟจะได้ถือว่าเราเป็นจุดหนึ่งองค์กรหนึ่ง แล้วก็ถ้าเราทำได้เราจะได้สนับสนุนพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพให้กับน้องๆเล็กๆยังไง ตรงนี้ก็เป็นจุดเนอร์เซอรี่ค่ะ เนอร์เซอรี่นี้เราบอกว่าอยากทำให้อยู่ในพื้นที่ที่เรามีหมู่มวลของประชากรเยอะ ซึ่งยิ่งถ้าเป็นผู้บริหารพนักงานเราเองอะค่ะ ก็ยิ่งน่าจะเป็นการดี เขาจะได้ไม่ต้องลำบากหาเนอร์เซอรี่ที่อาจจะไกลออกไป แล้วก็อยากจะให้เป็นคุณภาพที่ดีที่สุดให้กับลูกหลาน แต่เราก็ตอบรับคนในพื้นที่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะมาสมัครก็ได้ค่ะ
เวลาเราออกแบบสถานที่แต่ละสถานที่อ่ะมันจะต้องเหมือนสร้างความรู้สึกอันหนึ่งให้มนุษย์ การออกแบบโรงเรียนอนุบาลหรือ Facility สำหรับเด็กอะต้องออกแบบให้ Facility มันเล็ก แล้วเด็กจะได้รู้สึกตัวใหญ่ คือทุกคนเราต้องย่อตัวลงแบบเหมือนคลานอยู่ในห้องอะค่ะเพื่อจะเห็นว่าสายตาเด็กอะมองไปเห็นอะไร แล้วพื้นที่ตรงเนี้ยดีชอบมาก เพราะแบบมันไม่สว่างเกินไป มันไม่ expose เกินไป มันไม่ได้เป็นกระจกเยอะเกินไปอะไรประมาณเนี้ย มันให้ความรู้สึกเหมือนไปอยู่ในถ้ำที่ปลอดภัย ก็หนูได้เห็นแบบ possibility เยอะมากเพราะแบบมันสวยงามมาก แล้วยิ่งอยู่ใกล้จุดที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะ เป็นจุดที่สอน healthy eating ที่ดีที่สุดเลยเลือกยังไงอะไรยังไงแบบมันสุดยอดมาก มันเป็นพื้นที่ที่แบบมันเหมาะจะเป็นโรงเรียนอนุบาลมาก แล้วการที่มีที่ที่คุณแม่เนี่ยฝากลูกไว้ได้ด้วยความไว้วางใจ และยิ่งถ้าอยู่ในที่ทำงานนะคะเขาเดินมาเช็คได้ตลอดเดินมาให้นมได้ตลอดหนึ่งขวบถึงสองขวบ คุณแม่หลายคนก็ยังเลือกในการให้นมอยู่ร่วมกับอาหารตามวัยเนาะตามที่guideline ของยูนิเซฟหนูดีมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆของคุณแม่ด้วยที่จะได้เลี้ยงลูกพร้อมกับทำงานไปด้วย แล้วก็มีทีม backup นั่นแหละ ก็เลยมองว่ามันเป็นเป็นเป็นภาพที่แบบมันทำให้ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งมันมันดำเนินต่อไปได้แล้วมันสวยงามแล้วมันรู้สึกอุ่นใจ
ถ้าถ้าถ้าเราต้องทำงานนะคะเราก็ต้องอยากได้ที่ที่เราสามารถเนี่ยอย่างที่ที่พี่หนูดีบอกคือมันต้องมองเห็นตลอดเวลา
หนึ่งใกล้ก่อน อืม
สิ่งสำคัญเลยคือไม่ทำให้เราเสียสมาธิในการทำงานนะคะเวลาเราทำงานเราก็จะได้จดจ่อได้เต็มที่อย่างเงี้ยก็คืออีไม่มีสิทธินั้นเลยอะเพราะฉะนั้นใครที่มีสิทธินั้นเนี่ยอีบอกตัวอิจฉามากเลยนะคะเพราะว่าถ้าลูกเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราหนึ่งมั่นใจว่าปลอดภัย
อืม อืม
สองคือไปได้ตลอดเวลานะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่โดยมากคนจะเลือกโรงเรียนใกล้บ้านถ้าเป็นเด็กเล็กเพราะว่ามีเหตุปุ๊บจะได้ไปถึงได้เร็วนะคะอะไรก็ไม่รู้เอาใกล้ๆไว้ก่อนแล้วก็ อยากให้มีที่ที่ เขาอยู่แล้วเขารู้สึกว่าเขาโฮมี่เขาตัวเขาเองอะค่ะคือนอกจากตัวเราเนาะที่เห็นแล้วสบายใจเนี่ยตัวเขาเองก็ต้องรู้สึกว่าเขาปลอดภัยเขารู้สึกว่าเขา ไม่ ไม่ไม่ไม่ได้ปิดกั้นศักยภาพและจินตนาการของเขา
เราได้ร่วมมือกับยูนิเซฟแล้วมันเป็นความภาคภูมิใจว่าเราได้มีส่วนหนึ่งช่วยให้เด็กๆในวันนี้ได้เป็นเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตที่สมบูรณ์ที่สุดที่เราจะมีมอบให้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโครงการที่ทำร่วมกับยูนิเซฟสื่อสาร แล้วก็ พี่ๆในองค์กรก็ได้เป็นครอบครัวส่วนหนึ่งด้วยกันนะคะ ขอฝากเด็กๆในวันนี้ที่เป็น เป็นอนาคตและความหวังของพวกเราให้ด้วยค่ะ ก็ได้เผื่อร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งสร้างสรรค์อะไรต่างๆที่จะได้ช่วยเหลือให้เขาได้มีบรรยากาศที่ดีต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ